สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Pick a Card หัวข้อวันนี้ก็คือความฝันนะคะ อยากจะสื่ออะไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ใครที่มีความฝันเรื่องราวนะคะ ก็จะได้ดูนะว่ามันคืออะไรกันแน่นะคะ ชอบตัวเลือกไหนเลือกได้เลยนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งจะเรียกว่ามือ ตัวเลือกที่สองเรียกว่าไพ่ ตัวเลือกที่สามเรียกว่าหนังสือนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกองที่หนึ่งเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าความฝันเนี่ยอยากจะสื่อหรือบอกอะไรกับคุณนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ เหมือนไพ่คุณออกมาในลักษณะ energy แบบว่าช่วงนี้ให้อยู่กับตัวเอง อย่าเพิ่งทำอะไร อย่าเพิ่งคิดลบ อย่าเพิ่งคิดมาก อย่าเพิ่งคาดเดาสถานการณ์นะ คือบางทีคุณฝันว่าคุณต้องแบบเหมือนคุณความในความฝันคุณเหมือนกับว่า คุณต้องรออะไรบางอย่าง หรือคุณรู้สึกว่าคุณ เอ่ออยู่ตัวคนเดียว หรือเหมือนกับความรู้สึกว่ามันมีแบบ ว่าทำไมฉันต้องมาเจออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเหมือนกับออกแนวคล้ายๆมีความวุ่นวายหรืออะไรก็ตามนะ แต่ว่าใครที่ฝันแบบชอบฝันเห็นตัวเองแบบทำนู่นทำนี่ทำนั่นหรืออยู่กับตัวเองเนี่ยแสดงว่าคุณเนี่ยเอ่อมันมันหมายความว่าคุณเนี่ยจะต้องโฟกัสที่ตัวเองมากกว่านี้ทำให้ตัวเองมากกว่านี้นะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะ เหมือนออกแนวเสริมสวยดูแลตัวเองไปนะคะ เราต้องรอจังหวะเวลาที่ใช่มันเหมือนหลักๆเนี่ยไพ่ก็ขึ้นแบบว่า ให้คุณอดทนให้คุณรอนะคะ ในความฝันที่จะบอกก็คือคุณอาจจะฝันเห็นเรื่องราว อาจจะฝันเห็นใครบางคนหรือฝันอะไรก็ตามเห็นอะไรบางอย่างนะคะ เอ่อเนี่ยมันเป็นการที่จะบอกว่าให้คุณเนี่ยอดทนให้คุณอะรอนะคะ ใจเย็นอดทนรอไม่ต้องรีบนะคะ สุดท้ายคุณจะได้ในสิ่งที่คุณเอ่อจะได้นะคะ อะไรที่มันเป็นของของคุณอะไรที่มันจะต้องเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยเดี๋ยวคุณจะได้มันเอง แล้วก็เหมือนกับให้คิดในแง่ดีนะคะ อย่าคิดเยอะอย่าคิดมากนะ คิดในด้านที่ดีนะคะ คิดแต่เรื่องดีๆ คิดแต่สิ่งที่คุณอยากจะได้ คิดให้ตัวเอง ทำให้ตัวเอง เพราะที่อันเห็นก็คือเหมือนกับให้รักตัวเองอยู่กับตัวเองดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็คิดเพื่อตัวเราทำเพื่อตัวเราให้มากขึ้นได้แล้วนะคะ ให้คนอื่นรอบ้าง ให้คนอื่นเป็นที่สองที่สามที่สี่บ้างนะ ให้ตัวเราเป็นที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าหลักๆอีกอันหนึ่งก็ที่อันเห็นก็คือถ้าคุณรอนะคะ บางคนอาจจะเป็นเรื่องความรักหรือการงานหรือสิ่งของหรืออะไรก็ตามเนาะ คุณรอนะคะ คุณอาจจะรอนาน แต่ถ้าคุณรอนานเนี่ย คุณจะได้อะไรที่มันดีมากๆ ที่มันตอบโจทย์กับคุณมากๆ มันเหมือนมันมีอะไรที่แบบ คุณอยากได้อะ คุณจะได้นะ แต่คุณต้องรอมันนานนะคะ ประมาณนี้ รอนานกว่าปกติ หรือรอนานกว่าที่คุณคิดหรือต้องการไว้นั่นเองนะคะ คุณได้ไพ่ Spring นะคะ แล้วก็ได้ไพ่ Material World นะคะ Material World ก็จะเป็นสิ่งของหรือความเป็นจริงนั่นเอง แสดงว่าบางคนเนี่ยฝันถึงเหตุการณ์บางอย่างเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นจริงได้นะ ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีนะคะ ถ้าไปฝันไม่ดีเนี่ย ฝันแล้วรู้สึกว่าตื่นมาใจหายใจคว่ำเนี่ย ก็ให้คุณมองในแง่ดีเข้าไว้ แล้วให้คุณแบบ เอ่อ เหมือนกับว่าจะได้แบบเป็นการเตือน เหมือนมันเป็นลางบอกเหตุ เป็นการเตือนให้คุณว่าโอเค ในความฝันมันเป็นอย่างนี้งั้น แสดงว่าคุณต้องมาคิดแล้วว่าคุณไม่ควรทำยังไงนะคะ จะได้แบบหลีกเลี่ยงมันได้อะไรเงี้ย แล้วก็ให้มองในแง่ดีเข้าไว้นะคะ แล้วก็ เอ่อ บางอย่างถ้าคนฝันในเรื่องราวดีๆนะคะ ฝันดี ฝันแบบ ฝันแล้วมีความสุขนะคะ สิ่งนั้นก็สามารถเกิดขึ้นกับคุณได้เหมือนกัน อย่างเช่นในฝันเราอาจจะฝันว่าเรามีบ้าน มีรถ มีทุกอย่างเนี่ย ในความเป็นจริงตอนนี้ไม่มี แต่ว่าไพ่บอกว่าให้มองในแง่ดีนะคะ ให้เชื่อว่าเรามีแล้วเราสามารถ เหมือนเราสามารถดึงดูดโอกาสเข้ามาให้ตัวเองได้แล้วพอโอกาสนั้นมาเนี่ยเราก็สามารถมีในสิ่งที่เราต้องการได้เหมือนกันช่วงสปริงเนี่ยจะเป็นช่วงมีนาเมษาพฤษภานะช่วงสามเดือนนี้อาจจะมีแบบ อะไรโดดเด่นกับคุณก็ได้นะคะ อืมอาจจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ trust นะคะไพ่บอกว่าให้เชื่อแล้วก็อะไรที่มันไม่ดีเห็นมันก็ให้ออกมาได้แล้วนะคะไม่ต้องไปรอสมมติถ้าคุณมีคนคุยมีอะไรประมาณนี้แล้วรู้สึกว่าเขาไม่ไม่พัฒนาความสัมพันธ์เลยเราฝันเห็นเขาหลายครั้งแล้วทุกครั้งที่ฝันก็เหมือนเขาไม่สนใจหรือรู้สึกแย่นะเขาไม่ได้ใส่ใจเราเลยอะไรเงี้ยในความฝันคุณอาจจะฝันเห็นเขาบ่อยแต่มันเป็นเรื่องราวไม่ดีแสดงว่าคุณต้องออกมาถ้าคุณฝันไม่ดีเนี่ยคุณจะต้องออกมาจากสถานการณ์ลักษณะนั้นนะแต่ถ้าคุณฝันดีนะคะก็คือให้รู้ไว้เลยว่าตื่นมาคุณต้องเชื่อว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้เพราะความฝันบางทีมาบอกเหตุการณ์ล่วงหน้าของเราค่ะถ้าเป็นเรื่องไม่ดีอย่างที่บอกไปได้ไม่ดีเนี่ยมันก็คือเป็นการเตือนนะคะเตือนเราจะได้ไม่เจ็บตัวนะคะจะได้ไม่เสียใจแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องที่ดีเนี่ยก็คือจะให้เราแบบคิดในแง่ดีมองในแง่ดีแล้วศรัทธาแล้วก็เชื่อเพราะเราจะดึงดูดมันมาได้นะคะแต่ทุกอย่างมีเวลา timing ของมันอยู่แล้วนะ ให้เชื่อ sense ตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ forgive นะคะให้อภัยตัวเองให้เชื่อ sense ตัวเองนะที่อันเห็นก็คือแบบให้ให้มั่นใจในตัวเองให้เชื่อ sense เรานะคะเรารู้สึกยังไงเราคิดยังไงเราเชื่อ sense เราเลยไม่ต้องไปฟังคนอื่นนะคะเพราะว่าเพราะว่า sense เราเนี่ยแม่นยำที่สุดนะคะคุณอาจจะแบบว่าเป็นคนที่ฝันแม่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะแล้วก็ forgive เนี่ยเหมือนกับอะไรที่มันผิดพลาดหรือมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ให้อภัยมันซะนะอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยก็ให้อภัยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเราโดยเฉพาะตัวเราเนี่ยต้องให้อภัยตัวเองนะแล้วก็ใครที่ทำไม่ดีกับเราก็ปล่อยวางเขาไปนะคะเนี่ย walk away ก็คือไม่ต้องไปสนใจปล่อยวางปล่อยผ่าน นะคะแล้วเดี๋ยวมันเหมือนกับว่าพอคุณเริ่มให้อภัยคุณเริ่มไม่สนใจคุณเริ่มไม่ใส่ใจคุณเริ่มนิ่งนะคะนิ่งโดยที่ไม่คิดลบไม่คิดอะไรมากละเดี๋ยวแอนมองว่าถ้าคุณอยู่ใน energy นี้ได้สิ่งที่คุณต้องการปรารถนามันจะเริ่มเข้ามานะมันมันคล้ายๆกฎแรงดึงดูดเหมือนกันนะถ้าพูดถึงเนี่ยกองนี้เหมือนกับความฝันเหมือนกับพยายามจะบอกว่าคุณสามารถดึงดูดในสิ่งที่คุณต้องการได้นะคะแต่ก็ใช้เวลาแล้วก็ให้คุณคิดเหมือนกันในความเป็นจริงก็คือให้ตื่นมาคิดเชื่อว่าสิ่งดีๆต้องเข้ามาสิ่งนั้นต้องเกิดขึ้นกับเราว่ามันจะเป็นไปได้ปาฏิหาริย์มีจริงแล้วก็ปล่อยวางนะคะปล่อยวางเพราะให้คุณแบบทำได้แค่เชื่อแล้วปล่อยวางแล้วกลับมารักตัวเองอยู่กับตัวเองไปนะคะแล้วสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นกับคุณได้ในวันข้างหน้าเพราะคุณยังต้องรอเวลา timing เหมือนกัน อ่าประมาณนี้เลยนะคะจะเป็นเรื่องราวของกฎแรงดึงดูดหรือความมันเหมือนกับแบบบอกให้เชื่อ sense ตัวเองให้รักตัวเองให้อยู่กับตัวเองแล้วก็ เอ่อเชื่อมั่นตรงนี้สำหรับบางคนก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะดูแลสุขภาพใส่ใจตัวเองด้วยนะคะประมาณนี้นะสำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่ง ก็เป็นการอ่าน general โดยรวมนะคะแนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v star เก้าเก้าเก้า จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าและเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าทำได้ทุกเรื่องค่ะบางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครมาปรึกษามาดูกันที่นี่ได้เพราะว่าเข้าใจจะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกแล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆให้กับคุณนั่นเองเดี๋ยวเราไปต่อกองที่สองเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สองนะคะก็มาดูกันนะคะตัวเลือกไพ่นะว่าความฝันของคุณพยายามจะสื่อหรือบอกอะไรกับคุณฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ คุณได้ไพ่เหมือนกับว่าเรื่องเกี่ยวกับการงานนะ จะเป็นเรื่องการงาน การเงิน การเงินจะเอ่อจัดการได้ คุณประคับประคองได้นะคะ เดี๋ยวมันจะมีทางออกนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องการเงินเนี่ย เดี๋ยวคุณจะจะมีเหมือนกับคุณจะพบเจอกับทางออกนะคะ แล้วก็เด่นเรื่องการงาน ใครที่รองาน ใครที่เครียดเรื่องงานเรื่องเงินเนี่ย เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวมันจะเริ่มแบบเหมือนกับว่าในความฝันเนี่ย พยายามจะบอกคุณว่าไม่ว่ามันจะเจออุปสรรคหรือเจอปัญหามากน้อยแค่ไหน นะคะ ก็เหมือนกับประมาณว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเอ่อในความเป็นจริงเนี่ย มันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ใครที่รองานอยู่จะได้งานนะคะ ใครที่รอเงินจากใครที่ยืมไปก็มีโอกาสที่จะได้นะ แต่อาจจะได้ไม่ทั้งหมดอะไรเงี้ย ได้เป็นบางส่วนก็ถือว่ายังได้อยู่นะคะ มันอาจจะแบบไม่ดีทั้งหมด แต่มันจะค่อยๆปรับสภาพให้ดีขึ้นนะคะ คุณได้ไพ่เชิญเพลินก็คือทุกอย่างมันจะจัดการได้ มันจะเข้าที่เข้าทางได้ มันยังมีทางออก ซึ่งความฝันของคุณบอกว่ามันจะมีทางออกนะคะ คุณจะจัดการรับมือกับปัญหาได้นะคะ ไม่ว่ามันจะดูเหมือนยากแค่ไหนอะไรแค่ไหนนะคะ แล้วก็ให้มั่นใจในพลังของตัวคุณนะคะ ว่าคุณสามารถก้าวผ่านปัญหาได้ คุณทำไปได้ที่อันเห็นคำว่าอุปสรรคแรงมากเลยนะ คุณจะก้าวผ่านอุปสรรคตรงนี้ คุณจะก้าวผ่านปัญหาตรงนี้ไปได้ คุณจะทำมันได้ คุณจะปล่อยวางได้นะคะ ลักษณะนี้เลย แล้วก็หลายๆคนเนี่ย เอ่อ นะคะ อาจจะหลายๆคนจริงๆ ที่แบบว่าช่วงเดี๋ยวอีก อีกสักพักหนึ่งหลังจากที่คุณมาดูคลิปเนี่ย การงานคุณจะเริ่มดีขึ้นนะคะ มันจะเริ่มแบบลูกค้าจะเข้าเงินจะไหลมาเทมาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครที่มีกิจการของตัวเองเนี่ยจะเป็นลักษณะนั้น แต่ถ้าใครที่ทำงานบริษัทหรือทำงานให้กับใครก็ตามนะคะ คืองานจะเยอะขึ้นจะ จะมากขึ้นนะคะ อะไรประมาณนี้ คือเหมือนกับคุณจะแบบ เริ่มจะวุ่นวายในการ ใน ในด้านการงานอีกแล้วอะ อืม นะคะ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงนี้อยากจะให้รีแลกซ์พักผ่อนให้อิสระนะ ความฝันมาบอกว่าเดี๋ยวมันจะกลับมา ประคับประคองได้จัดการได้นะคะ ปัญหาจะแก้ไขได้นะคะ การงานการเงินจะกลับเข้ามาใครที่รออยู่ก็จะได้งานนะคะ เอ่อ ประมาณนี้เลยก็อย่าเพิ่งคิดมาก บางคนเนี่ยอาจจะได้เจอสังคมใหม่นะคะ เจอเพื่อนใหม่ เจอกัลยาณมิตรใหม่นะคะ เจอสถานที่ใหม่หรือมีเหตุการณ์ให้คุณได้ไปทำอะไรบางอย่าง แล้วก็จะเจอคนใหม่ๆ เจอกลุ่มใหม่ เจอสังคมสภาพแวดล้อมใหม่นะคะ ที่มันดีนะคะ ตอนนี้ไพ่ก็บอกว่าในความฝันเนี่ยอยากจะให้คุณตื่นมาแล้วมองทุกอย่างให้ดีนะคะ มองทุกอย่างให้ดี ก็คือประมาณว่าให้มองแบบ perception เนี่ยมันจะเป็นลักษณะว่าให้มองในรูปแบบที่แบบกว้างและไกล อย่าไปมองสั้นๆ อย่ามองแคบๆ มองให้มันใหญ่นะคะ เหมือนมองให้แบบ unlimit ให้กว้างให้ไกลไปเลยนะคะ อย่าคิดว่าเราเป็นได้แค่นี้ เรามีได้แค่นี้ เรา เราไปถึงแค่นี้ ให้คุณแบบว่า unlimit มันไปเลยจะดีมากๆนะคะ เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอนะคะ ไพ่ขึ้นการกระทำนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน บางคนก็อาจจะแบบได้ทำในสิ่งที่คุณรักนะคะ ทำตามใจตัวเองนะคะ เหมือนคุณจะได้ทำบางอย่างนะ มีบางอย่างกำลังจะเข้ามาให้คุณได้ทำนะคะ แล้วไพ่ก็ขึ้นไดเอทด้วยนะคะ ให้ลดน้ำหนักด้วยสำหรับบางคนเนี่ย ความฝันก็บอกว่าให้ตื่นมาแล้วก็ลดน้ำหนักนะคะ มองการไกลว่าบางทีเราไม่ได้อยู่แค่ สิบยี่สิบ ปี เราจะอยู่มากกว่านั้นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าในอนาคตอันไกลไม่อยากมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็หันมาดูแลสุขภาพด้วยแล้วบางทีคุณอาจจะกินหวานเยอะทานหวานเยอะนะคะ ทานแป้งเยอะหรืออะไรก็ตามนะ ต้องถึงเวลาที่ต้องเบาๆเลยนะคะ อย่าแบบอย่าโฟกัสที่การกินมากเกินไปนะ สำหรับบางคนก็คืออย่าไปคิดถึงขนม อย่าไปคิดถึงอะไรมากนะคะ ให้กินเป็นเวลาเวลา แต่อันก็มีความรู้สึกว่าไพ่ community ก็คือเหมือนกับจำศีลด้วยนะ ออกแนวจำศีลใครที่แบบอยากจะปฏิบัติธรรมอยากจะจำศีลนะคะ อยากจะแบบว่าถือศีลกินเจอะไรเงี้ย เออ มันเป็นเรื่องการกินเนาะ กินเจงดเนื้อสัตว์บ้างอะไรเงี้ย เอาเท่าที่เราทำไหวเนี่ยก็จะมีผลดีกับคุณนะ มันก็จะส่งผลดีให้กับคุณนะคะ เหมือนทำดีเราได้ดีเนี่ย มันเหมือนมีการกระทำบางอย่างจะเข้ามาให้กับคุณ นะคะ ด้วยนะคะ แล้วถ้ายิ่งคุณยิ่งทำให้ตัวเองมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งส่งผล ดีให้กับคุณเหมือนกัน แล้วก็มีเรื่องของ relax นะคะ everything okay เห็นไหมทุกอย่างมันจะดี ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องเครียดนะคะ โอ้ คุณได้ไพ่แบบว่าอย่าเครียด อย่าคิดมากเด็ดขาดเลยนะ ตอนนี้ดวงคุณมันกำลังจะเปิด บางอย่างกำลังจะเปิดให้คุณ หรือเปล่า น่าจะเป็นแต่ว่าเด่นเรื่องการงานการเงินนะ ดวงตรงนี้มันกำลังจะเปิดให้คุณไม่ต้องไปคิดมาก อย่าเพิ่งไปเครียด อย่าเพิ่งไป เอ่อ ให้ผลลัพธ์กับตัวเองนะคะ อย่าเพิ่งไปสร้างผลลัพธ์ เพราะว่าคุณได้ไพ่มุมมองด้วย อย่าเพิ่งไปคิดแบบว่า เอ้ย มันจะต้องเป็นแค่นี้แน่เลย ได้แค่นี้แน่เลย ได้อย่างนั้นแน่เลย อะไรอย่างเงี้ย คือให้กว้างไปเลยว่าคิดแต่สิ่งที่เราแบบอยากให้มันเกิดอะค่ะ มันก็จะช่วยได้นะ แล้วก็ไพ่บอกว่าให้ปล่อยวางความเครียดความคิดมากซะ บางทีคุณอาจจะเครียดคิดมากจนเก็บไปฝัน โดยที่ฝันร้ายฝันแย่ๆ แล้วมันไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นนะ เพราะแอนเห็นว่าดวงคุณมันกำลังจะไปในทางที่มัน smooth ขึ้นที่มันดีขึ้นนะคะ ที่มัน flow ขึ้นอะไรเงี้ย มันไปในด้านที่ดีนะ แต่บางทีถ้าคุณฝันร้ายคุณฝันแบบตื่นมาใจหายใจคว่ำเสียใจอะไรเงี้ย คือมันเป็นความเครียดของคุณ ความคิดมากของคุณที่เก็บไปฝันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังด้วยนะ มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะคิดมากจนเก็บไปฝันร้ายอะไรเงี้ย แล้วมันไม่ได้จะเกิดขึ้นจริงเลย แต่ว่าพอคุณตื่นขึ้นมาคุณก็ต้องระวังด้วยว่าอย่าไปคิดงั้น อะไรที่ไม่ชอบก็อย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะ เพราะบางทีสมองเราความคิดเรามันชอบรันเอง มันชอบคิดไปเอง ก็พยายามคุมหาวิธีการคุมการนั่งสมาธิการทำอะไรพวกนี้มันก็ช่วยได้นะคะ การเอ่อบางทีคุณไดเอทหนักเกินไปหรือเปล่า มันเลยเกิดเกิดความเครียดอะ เพราะว่าไพ่ขึ้นแบบเห็นไหม อย่าทำให้ร่างกายมันเครียดนะคะ อย่าทำให้ความคิดเราอย่าทำให้ตัวเองเครียดอะ ไม่ว่าจะเป็นความคิดการกระทำหรือร่างกายเราอะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีเองนะคะ ค่อยๆเดิน ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆทำนะคะ ประมาณนี้นะ กองที่สอง ก็เป็นกระดาษ general โดยรวมนะคะ แนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า จะชัวร์กว่า ชัดเจนกว่า และเป็นดวงของคุณโดยตรงก็จะแม่นยำกว่านะคะ ถามได้ทุกเรื่อง บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครมาปรึกษามาดูกันที่นี่ได้ เพราะว่าเข้าใจจะได้ช่วยแก้ไขหาทางออก แล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆให้กับคุณนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สามเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สามนะคะ เป็นตัวหนังสือนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าความฝันของคุณอยากจะบอกอะไร ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ ของคุณขึ้นเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ เหมือนกับบางคนเนี่ยอยากจะเดินทางไปเที่ยวไปต่างประเทศหรือไปเรียนไปทำงานได้หมดเลยนะคะ มีดวงการเดินทางจะเปิดให้กับคุณค่ะ เพราะคุณได้หนังสือด้วยนะ เหมือนกับว่าเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการทำงานและการศึกษาได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าอีกอันหนึ่งก็ขึ้นให้ว่าถ้าคุณฝันเห็นใครบางคนที่คุณรู้สึกแบบว่าเอ๊ะใครกันแน่อะไรอย่างเงี้ยคุณอยากเจอความรักเนี่ยไพ่บอกว่าความรักกำลังเดินทางมาเข้าคุณนะ ความฝันของคุณพยายามจะบอกว่ากำลังจะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบพร้อมแบบที่จะดูแลคุณ support คุณ พร้อมที่จะให้ความรักที่ดีกับคุณอ่ะ พร้อมที่จะแบบ แต่งงานกับคุณอะลักษณะนี้เลยพร้อมที่จะเดินหน้าไปกับคุณอยู่กินกับคุณแต่งงานกับคุณเลยนะคะ มันเหมือนกับมีความรักจะเข้ามาหาคุณ แล้วก็สำหรับบางคนเนี่ยคุณมีดวงที่จะได้เดินทางได้ไปนะคะ ไปต่ออะไรเงี้ย บางคนก็อาจจะเป็นเดินทางไกลก็ได้นะคะ แต่ว่าหลักๆก็อาจจะเป็นเดินทางต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีเรื่องของความสำเร็จความยุติธรรม ใครที่มีปัญหามีเรื่องราวแบบเอกสารปัญหาต้องขึ้นโรงขึ้นศาลอะไรเงี้ย มันจะออกมาโอเคอยู่นะ เพราะว่าไพ่คุณได้แบบ ลักษณะว่าถึงมันจะช้าแต่มันก็จะสำเร็จนะคะ อะไรประมาณนี้ ถ้าใครที่คิดจะลงทุนหรือทำอะไรเนี่ย ก็อาจจะต้องให้เวลาค่อนข้างนานหน่อยนะคะ แล้วก็อาจจะต้องพยายามมากด้วย แต่สุดท้ายเนี่ยคุณก็จะสามารถไปเจอกับความสำเร็จได้นะคะ คือมันออกมาดีนะ กองนี้อันมองว่าเนี่ย มีมันมันเด่นในเรื่องการเดินทางเป็นหลักเลยอะเดินทางไปหรือจะมีคน ถ้าเกิดแบบใครที่ตั้งใจจะไปทำอะไรก็ตามนะ คุณมีดวงการเดินทางนะคะ ไปเที่ยวไปทำงานไปเรียนต่อได้หมดเลย แต่ ก็เด่นในเรื่องแบบที่จะมีความรักนะคะ เข้ามาหรือคุณอาจจะได้เจอแบบ กัลยาณมิตรที่จะเข้ามาให้คำแนะนำกับคุณ ชี้ทางให้กับคุณ หรือให้การ support กับคุณ ให้คำปรึกษาให้ความช่วยเหลือก็ได้นะคะ แต่ก็เด่นในเรื่องของความรักนะ ให้คุณขึ้นการเดินทางนะคะ Winter นะคะ คุณอาจจะได้เดินทางในช่วงฤดูหนาวหรือเปล่า ปลายปีต้นปีอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นลักษณะนี้นะ แบบตุลาพฤศจิกธันวา หรือว่ามกรากุมภามีนาก็ได้นะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เหมือนคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะ ถ้าเกิดแบบแอนมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ขึ้นความรักนะ แต่ไม่รู้ทำไมดวงความรักมันขึ้นนะคะ เหมือนกับ energy เหมือนจะมีใครเข้ามาแบบ ในชีวิตคุณ แล้วคุณก็จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ สำหรับบางคนก็อาจจะได้เริ่มชีวิตใหม่ มันเหมือนกับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการโยกย้ายด้วยนะ โยกย้ายหน้าที่การงานนะคะ โยกย้ายงาน หรือว่าโยกย้ายที่อยู่อาศัย แต่แอนเห็นว่าไพ่ First Start เนี่ยเหมือนกับว่าคุณอาจจะได้ย้ายไปอยู่ที่ใหม่นะคะ แต่ความรู้สึกว่ามันมีไพ่ The Chariot และการเดินทางเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องแบบไปโดยเครื่องบินนะคะ ทางไกลมากๆนะคะ หรือว่าอาจจะบางคนเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นการขับรถแบบเจ็ดชั่วโมง สิบชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่านะ ค่อนข้างไกลเลยนะคะ แต่ว่าคุณจะได้เริ่มต้นใหม่แล้วมันมีบ้านด้วยเห็นไหม มันเหมือนแบบเป็นฤดูหนาว เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ มันเป็น energy ของแบบประเทศที่มีหิมะ ประเทศที่มีความหนาว ประเทศที่มีแบบฤดูเหมือนต่างชาติต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย นะคะ จะไม่ใช่เหมือนเมืองไทยที่จะมีแบบ ความร้อนมีฝนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าอาจจะเป็นประเทศที่คุณจะได้ไปก็คือจะเป็นประเทศแตกต่างที่แตกต่างจากที่คุณอยู่อ่ะ อืมนะคะ สมมติถ้าใครที่แบบอยู่ต่างประเทศเนี่ยคุณก็อาจจะได้ย้ายไปอีกทวีปหนึ่งอย่างเช่น คุณอยู่ฝั่งโซนอเมริกาออสเตรเลีย คุณอาจจะได้ย้ายไปอยู่ฝั่งโซนยุโรปที่มันก็มีแบบ เอ่อโซนยุโรปในในโซนอาหรับก็มีนะ เพราะถ้าถ้าดูเนี่ยก็เหมือนกับเห็นไหมมันจะเป็นแห้งแล้งเหมือนดินดินนะคะ ก็ทำให้อันเห็นว่าอาจจะได้ย้ายไปอยู่ที่แบบบางคนก็ที่ธรรมชาติขึ้นนะคะ บางคนก็จะเป็นที่ที่แบบว่าเนี่ยลึกลึกลับเลยเหมือนกับ ถ้าแม่นึกถึงพวกเอ่อสวีเดนนอร์เวย์อะไรพวกนี้ก็ได้นะเอ่อไปทางนู้นน่ะสวิตเซอร์แลนด์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ จะเป็นลักษณะนี้หรือจะเป็นแบบแนวแบบโซนอาหรับเลยที่แบบมีทะเลทรายมีอะไรเงี้ยค่ะ ความแห้งเห็นไหม มันเหมือนกับว่าถ้าคุณเคยอยู่ energy แบบไหนอะคุณต้องย้ายไปอีกที่หนึ่งละอะไรอย่างเงี้ย สมมติถ้าคุณอยู่เมืองไทยคุณอาจจะย้ายไปอเมริกา คุณอาจจะย้ายไปออสเตรเลีย หรือคุณอาจจะย้ายไปญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ไปเกาหลีหรือจะไปที่แบบฝั่งยุโรปก็ได้นะคะ อ่า มันจะมีเรื่องการเดินทางเข้ามาแล้วนะ ความฝันคุณบอกว่าเตรียมตัวนะคะ เพราะคุณจะได้เดินทางแล้วมันไม่ใช่เหมือนแบบไปเที่ยวนะ มันเหมือนกับคุณไปแล้วต้องไปแบบเป็นหลังเดือนไปแบบไปศึกษาไปเรียนไปอยู่ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เนี่ยผลลัพธ์กำลังเอ่อผลลัพธ์เอาคำที่ดีรอคุณอยู่มีช่วง summer นะคะ summer ก็กลางปีนะ เมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยได้หมดเลยบางทียาวไปถึงกรกฎาก็ยังได้เลยค่ะ แต่ของคุณเนี่ยดวงการเดินทางจะมาช้ามาเร็วเนี่ยจะอยู่ในช่วงฤดูเนี้ยประมาณหน้าหนาวไปถึงหน้าร้อนเลยนะคะ เนี่ยแล้วดูดิอันบอกว่ามันจะเหมือนกับเราจะสลับหน้าใช่ไหมถ้าเกิดใครที่อยู่ฤดูร้อนคุณจะต้องไปเจอหิมะนะคะ เนี่ยมันจะคล้ายๆกันเลย มันเหมือนกับว่าคุณจะได้เปลี่ยนสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยนะคะ แต่สำหรับบางคนเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องทุกคนเนาะ บางคนก็จะได้แบบอยู่ใน เมืองเงี้ยก็อาจจะย้ายไปอยู่นอกเมืองก็ได้นะ เจอความเงียบความสงบเจอแบบเออเขาเรียกอะไรบรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่ง อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ไม่ทุกคนแต่อันคิดว่าดวงโดยรวมหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีดวงในการแบบได้เดินทางไปต่างประเทศเยอะมาก ถ้าคุณมาดูคลิปนี้อ่ะ เหมือนกับว่าเจอช่วงไหนอ่ะอีกไม่นานเนี่ยคุณจะได้ เพราะว่าเหมือนเนี่ยคุ้มค่าแก่การรอคอยแล้วก็ exercise นะคะ ความฝันของคุณบอกว่าเอ่อคุณอาจจะต้องรอสิ่งที่คุณต้องการนานมาก แต่สุดท้ายมันก็จะ เกิดขึ้นนะคะ คุณก็จะได้แบบมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น มันเหมือนจะมีโอกาสเข้ามาให้กับคุณ แล้วก็แนะนำให้ exercise หรือดูแลร่างกายนะคะ เตรียมตัวเตรียมความพร้อม เพราะว่าดูแล้วมันมี movement นะคะ ความเคลื่อนไหวการเดินทางเข้ามา เพราะฉะนั้นร่างกายเราก็สำคัญ บางทีแบบเดินนิดหน่อยอ่ะหอบแล้วอะไรเงี้ย นั่งเครื่องนานๆ นั่งรถนานๆอ่ะปวดเมื่อยแล้ว <laughs> นะคะ ก็หันมาดูแลตัวเองมาเตรียมพร้อม แบบบางทีเราไม่ได้มีแผนจะไปไหนเลย ก็อยู่แต่บ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เหมือนแอนเนี่ยไม่ได้มีแผน แต่บางครั้งเนี่ยดวงเรามันเตรียมบางอย่างไว้ให้ เราก็ต้องลุกออกไปเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้อย่างนี้ ก็ให้ค่อยๆดูแลสุขภาพ ดูแลร่างกายเราหันมาออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย วันละยี่สิบนาที สิบห้านาที ค่อยๆทำเงี้ยก็ยังดีนะคะ จะได้เหมือนเป็นการฝึกไว้นะคะ เอ่อ โดยที่แบบ เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงไม่จริง แต่เราต้องทำไว้ก่อน เพราะยังไงมันก็เกิดขึ้นจริงค่ะ ถึงแบบเราไม่ชัวร์ เราไม่รู้ เราไม่ชัวร์ แต่เชื่อเหอะ ยังไงก็ต้องเกิดขึ้นนะคะ เพราะไพ่คุณ คุณเหมือนกับขึ้นเหมือนการเปลี่ยนแปลง chapter ใหม่กำลังจะเข้ามา มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามา คือถ้าเกิดคุณเนี่ยโสดเนี่ยเห็นไหมคุณโสด คุณแบบอยู่นิ่งๆ คุณไม่มีอะไรละ ทำงานกลับบ้าน ทำงานกลับบ้าน เดี๋ยวมันจะมีคนเข้ามานะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ เป็นคนทางไกลก็ได้ เข้ามาเจอกับคุณแล้วเหมือนกับเขาอยากจะให้คุณแบบไปพัฒนากับเขา พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ไปสร้างครอบครัวนะคะ ไป ไปใช้ชีวิตร่วมกันกับเขา ไปสร้างบ้านกับเขา เนี่ยคุณก็ต้องไป เห็นไหม มันก็เป็นการเดินทางแล้วนะ <laughs> เนี่ยมันจะมีบางอย่างที่คุณคิดไม่ถึงนะคะ จะเข้ามาแต่จะมาแบบเซอร์ไพรส์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย summer อันนี้มันเดือนมิถุนายนนะคะ ถามว่าอย่างที่แอนบอกไปว่ามันได้ถึงกรกฎานะ อาจจะเดือนหน้าก็ได้นะคะ ถ้าใครที่มาดูคลิปเดือนนี้นะคะ แต่บอกไว้เลยว่า winter นะคะ winter ออกมาก่อนก็จะเริ่ม เอ่อ ปลายปีนะคะ จนถึงกลางปีหน้าเนี่ย นะคะ ช่วงที่คุณสมมติถ้าคุณมาดูคลิปนี้ในปีนี้ ปลายปีนี้กับกลางปีหน้าก็มีเปอร์เซ็นต์สูงที่คุณจะได้เดินทางนะคะ บางคนอาจจะรอตรงนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวมันก็จะเกิดขึ้นนะคะ ก็ให้เตรียมตัว เพราะไพ่ออกมาแบบในความฝันคุณคือให้เตรียมตัวเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้น มันดูเหมือนเป็นไปได้ยากอะไรอย่างนี้ใช่ไหม มันก็จะเกิดขึ้นได้นะคะ ประมาณนี้นะ เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับใครที่เลือกกองที่สามก็เป็นการอ่าน general โดยรวมแนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า นะคะ จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าและเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องเลย บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครมาปรึกษามาดูกันที่นี่ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกให้กับคุณนั่นเอง เดี๋ยวเรา อ่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ